สวัสดีค่ะและนี่คือกิจกรรมตลาดนัดอาชีพของโรงเรียนผักไห่สุทธาประมุขค่ะ
สวัสดีค่ะ ตลาดนัดของลูกคุณครูดำเรานะคะ
ใช่ค่ะ
จัดกิจกรรมนี้นะคะ ก็มีวัตถุประสงค์เพื่อให้เด็กนะคะ นักเรียนของเรามีทัศนคติที่ดีต่องานอาชีพ และก็การประกอบอาชีพสุจริตนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ตอนนี้บรรยากาศคึกคักมากเลย เดี๋ยวเราจะพาไปดูแต่ละร้านนะคะ ว่าแต่ละร้านเนี่ยนักเรียนเอาอะไรมาขายกันบ้างนะคะเดี๋ยวไปดู
วันนี้คึกคักมากค่ะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวขอรบกวนครูข้าวโพดสอบถามเด็กๆได้เลยนะคะ
ค่ะ ได้ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปเยี่ยมชมนะคะ ไปกันเลยค่ะ มาร้านแรกนะคะ อันนี้ค่ะร้านหม่าล่านะคะ เป็นร้านของนักเรียน เป็นร้านของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับสามค่ะ เป็นไงบ้าง วันนี้ขายของ
ขายดีมากเลยค่ะ ขายดีมาก
เชื่อว่าขายดีเพราะว่าครูได้กินไปแค่สี่ไม้เองค่ะ จะสั่งเพิ่มเด็กบอกหมดแล้ว
มีคนจองเต็มเลย มีคนจองเต็มเลย
มีลูกค้าไหมขอลูกค้ารีวิวคนหนึ่งได้ไหมขอลูกค้ารีวิวคนหนึ่งกินยังกินหม่าล่ายังยัง
ลูกค้าหนูหายไปไหนก็ไม่รู้
อ๋อ อันนี้คือต่อคิวไว้
ใช่
แจกบัตรคิวไปอ่ะ เดี๋ยวถ้าลูกค้ามาแล้วเดี๋ยวจะไปสัมภาษณ์สอบถามลูกค้าแต่ละคนว่าชอบไหมหม่าล่าเป็นยังไง
ใช่
แต่ดูท่าแล้วยังไงก็อร่อยร้านเนี้ยเพราะว่าหมดแล้วดูได้เลยถาดนี้ไม่มีแล้วเกลี้ยงเหลือแค่นี้แล้วนะคะ ค่ะเดี๋ยวไปร้านต่อไปกันเลยนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ อันนี้ร้านต่อมาเป็นร้านอะไรคะ ร้านอะไร
ร้านไอ้ไฟขายยำค่ะ
อ่าร้านไอ้ไฟขายยำเราไปดูป้ายร้านกันค่ะ ร้านไอ้ไฟขายยำมีเป็นข้าวแล้วก็มียำนะคะไม่ว่าจะเป็นอ่าขายยำมาม่ายำมาม่าเป็นหลักนะคะขายยำมาม่านี่ค่ะ เป็นไงบ้างขายยำวันนี้ เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
ดีค่ะดี
อ่า วันนี้ลูกค้าเยอะไหมคะ ลูกค้าเยอะไหม
เยอะมากค่ะ
ไหนโชว์คิวให้กล้องดูหน่อยค่ะ โอ้คิวเยอะมากนะคะ อันนี้คือเหมือนห้าทับสามเลยเหมือนร้านหม่าล่าเลยให้บัตรคิวไปแล้วนะคะ เดี๋ยวลูกค้ามารับที่หลังนะคะยำอร่อยมากใครยังไม่ได้ชิมนะคะ มาเลยค่ะร้านหกทับหนึ่งของเรานะคะ ร้านต่อไปนะคะ อันนี้ร้านมออะไรลูกมออะไรมออะไรมออะไร
หนึ่งทับสามค่ะ
อ่ามอหนึ่งทับสามมอหนึ่งทับสามขายอะไรคะ ขายอะไรขายอะไร
ไข่ไข่ไม่ลูก
ขายอะไรลูก
ไข่แด หลุมค่ะ
อ่าขายไข่ในหลุม ขายดีไหมวันนี้ขายดีไหมเป็นไงบ้าง
ขายดีมากค่ะ
อ่าขายดีมาก ใครที่ชอบกินไข่นกกระทาหรือไข่ในหลุมนะคะ เชิญห้องมอเลยนะ
หนึ่งทับสามค่ะ
หนึ่งทับสามนะคะ ด้านนี้เลยนะคะ ไข่ในหลุมนะเด็กๆ มาอุดหนุนน้องๆมหนึ่งทับสามหน่อยนะลูก อร่อยมากการันตี ลูกค้าเยอะแน่นอน สวัสดีค่ะ เราเจอหม่าล่าร้านที่สองนะคะนี่มออะไรคะ
สี่ทับสองครับ
มออะไรนะ
สี่ทับสองครับ
มสี่ทับสองมสี่ทับสองขายหม่าล่าวันนี้เป็นไงบ้างขายดีไหม
ขายดีครับจะหมดแล้วครับ
โอ้ร้านหม่าล่าแข่งกันขายสองร้านแต่เหมือนไม่ได้แข่งกันเลยนะ เพราะว่าขายดีทั้งสองร้านเลย อร่อยไหม
เอามาน้อยครับ
อ๋อจริงๆไม่ได้ขายดีเอามาน้อย อย่าไปบอกเขาที่ลูกเขารู้หมด กินยังกินยัง ลองกินยัง ลองไปยัง ลองกินไปยัง ลองกินยัง ได้ลองยังยังไม่ได้ลอง มีใครได้ลองกินแล้วบ้างตรงนี้ ใครลองกินร้านนี้แล้วบ้างแถวนี้มีไหม ลองกินไปยัง ลองกินไปยัง อ๋อ คนขาย แหมก็นึกว่าลองนึกว่าลูกค้าอยู่เดี๋ยวหน้าร้านอ้าวงั้นเดี๋ยวเราไปร้านต่อไปเดี๋ยวหาสัมภาษณ์เด็กๆแล้วกันร้านอะไร
อันนี้เป็นร้านอะไร
อ้าวเจ้าของร้านไปไหน ร้านอะไรลูกร้านอะไร อันนี้ชื่อร้านอะไร ร้านขนมปังห่อไส้กรอกของมออะไรลูกมออะไร สามทับสี่ค่ะ อะไรนะ
สี่
สามทับสี่ สามทับสี่นะคะ วันนี้ขายจะหมดแล้วใช่ไหมเนี่ย เหลือแค่หกกล่องสุดท้ายแล้วนะคะ ใครยังไม่ได้จับจองขนมปังไส้กรอกนะคะ แวะมาที่ร้านมสองทับสี่ได้เลยนะคะ มาร้านต่อไป ร้านร้านต่อไปนะคะ ร้านนี้จะค่อนข้างแปลกตาหน่อยเพราะอะไรเอ่ย เป็นร้านที่มีความขายศิลปะนะคะ นี่มาอะไรคะ
มหนึ่งทับสองแล้วก็หนึ่งทับหนึ่งค่ะ
อ่าร้านนี้เป็นหนึ่งทับสองและหนึ่งทับหนึ่งนะคะ มาช่วยกันขาย เป็นเกี่ยวกับอะไรเอ่ย
เป็นเกี่ยวกับการวาดรูปค่ะ
การวาดรูปแล้วขายยังไงอันเนี้ย
จะมีให้บรีฟตามแบบที่อยากได้ค่ะ
อ๋อ ก็คือให้ลูกค้าสั่งแบบมาแล้วเราก็วาดให้ลูกค้าอย่างนี้ใช่ไหมอ๋อ ถ้าใครสนใจนะคะชอบรูปการ์ตูน หรืออยากให้น้องๆมหนึ่งวาดรูปอะไรนะคะ ก็มาสั่งที่ร้านมหนึ่งทับสองมหนึ่งทับหนึ่งตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วยังมีกิจกรรมเวิร์กช็อปด้านนี้นะคะ น้องๆสามารถมาร่วมสนุกในการระบายสีรูปปั้นตรงนี้ได้นะคะ เป็นกิจกรรมเวิร์กช็อปของน้องมหนึ่งทับหนึ่งและหนึ่งทับสองนะคะ ขายดีมาก ใครชอบงานศิลปะเชิญร้านนี้เลยนะคะ อ้าวแม่ค้าเดินหนี หมดแล้วเหรอ อ๋อนมหมด โอ้โห ขายดีเลยใช่ไหมอันนี้มาอะไรลูก present หน่อย
มสี่ทับสี่ค่ะ
มอซีเอฟซีวันนี้เป็นไงบ้าง
เอาสนุกมากค่ะ
สนุกแต่ว่ายังไงนมหมดแล้วก็เลยยังขายไม่ได้ อันนี้ รอไปซื้อนมป้าหรือว่ายังไง อ๋อ ร้านนี้ไปซื้อนมอยู่นะคะ ขายดีมากขายดีจนนมหมดเลย ร้านอะไรเอ่ย ร้านเฉาก๊วยนมสดนะคะ ถ้าใครอยากกินเฉาก๊วยนมสดนะคะ มาแวะที่ร้านนี้มสี่ทับสี่ได้เลยนะคะ แต่ว่าอดใจรอนิดนึง เพื่อนๆกำลังไปซื้อนมสดมาเพิ่มนะคะ เดี๋ยวเราไปดูร้านต่อไปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้ร้านมอะไรลูก
มหนึ่งทับหนึ่งค่ะ
มหนึ่งทับหนึ่งอ่ามหนึ่งทับหนึ่งมีสองร้าน มีร้านที่ขายคู่กับหนึ่งทับสองแล้วก็อันนี้เป็นร้านของหนึ่งทับหนึ่งห้องเดียวใช่ไหมอ่าขายอะไรลูก present สิ
ขายซาลาเปาแล้วก็พวกน้ำแล้วก็ขนมค่ะ
อ่าขายซาลาเปาแล้วก็ขายพวกเครื่องดื่มนะคะ ใครชอบทานซาลาเปาอย่าลืมแวะมาอุดหนุนน้องมหนึ่งทับหนึ่งนะลงมาช่วยๆน้องอุดหนุนหน่อยนะ มีใครทานไปแล้วไหม
ใครใครใครซื้อมีบริการถ่ายรูปกับน้องแมวเหมียวฟรีค่ะ
อ่า น้องบอกว่าใครซื้อซาลาเปาซื้อเครื่องดื่มร้านหนึ่งทับหนึ่งนะคะ มีบริการถ่ายรูปกับน้องเหมียวเหมียวให้ฟรีด้วย ถ้าอยากรู้ว่าเหมียวเหมียวเป็นยังไง มาแวะที่ร้านน้องเลยนะคะหนึ่งทับหนึ่งค่ะ ค่ะเราไปดูร้านต่อไปกันเลยนะคะ ตามมาเลย สวัสดีค่ะ อันนี้ร้านอะไรคะเนี่ย ร้านอะไรนะคะ
แซบลืมเรียนค่ะ
อ๋อ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ร้านแซบลืมเรียน แล้วลืมเรียนจริงไหมเนี่ย ลืมเรียนจริงไหม
จริงค่ะ
คนขายแซบไหมคะ
ใช่ค่ะ
คนขายก็แซบนะคะ ร้านนี้ขายอะไรเด็กๆ present ให้ครูหน่อย
อะไรบ้างอะไรบ้าง
ขายอะไรบ้าง ขายอะไรบ้าง
มะยมกระท้อนอะไรอะ กระดาน มะดันมะม่วงมะอัง องุ่นองุ่น
องุ่น
มะม่วง
อ่า ใครที่ชอบทานผลไม้ดองนะคะ แซบลืมเรียน อย่าลืมมาแวะร้านนี้นะคะ เป็นร้านของมสี่ทับหนึ่งนะคะ แต่ลูกค้ามาซื้อมันแซบแล้วนะ แต่ว่าอย่าลืมเรียนเหมือนชื่อร้านนะลูก <laughs> คนขายก็แซบนะคะ ผลไม้ก็แซบครูก็แซบค่ะ ใครอยากแซบมาร้านนี้ได้เลยนะคะ ไปร้านต่อไปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้ร้านมออะไรคะ
สามหนึ่งค่ะ
มสามทับหนึ่งขายอะไรลูก
ไอเอ่ย
ขายอะไรขายอะไร
ขายเฉาก๊วยนมสดค่ะกับน้ำเป๊ปซี่ค่ะ
อ่า ขายเฉาก๊วยใช่ไหม อ่าเฉาก๊วยแล้วก็เครื่องดื่มต่างๆนะคะ ร้านนี้ขายเฉาก๊วยขายเครื่องดื่มเหมือนกัน ใครที่กินอาหารจนคอแห้งแล้วอย่าลืมมาแวะห้องนี้นะ ห้องอะไรนะ ห้องสามทับหนึ่งอ่าอย่าลืมมาแวะสามทับหนึ่งมาอุดหนุนเครื่องดื่มห้องน้องๆหน่อยนะลูกแวะมาร้านนี้ได้นะไปร้านต่อไปกันเลยค่ะ อยู่ใกล้ๆแค่นี้มออะไรลูกมออะไร
มหกทับสองค่ะ
มหกทับสองขายอะไร
ขายลูกชิ้นปิ้ง
หกทับสองขายลูกชิ้นปิ้งเดินมาตลอดทางยังไม่มีใครขายลูกชิ้นปิ้งเลยแสดงว่าร้านเนี้ยต้องขายดีดูเหลือแค่นี้อันนี้ขายดีใช่ไหม อ๋อย่างไม่ทันแสดงว่าขายดีถูกต้องแสดงว่าร้านนี้ขายดีนะคะ ถ้าใครอยากชิมน้ำจิ้มรสเด็ดนะคะลูกชิ้นปิ้งน้ำจิ้มรสเด็ดของหกทับสองเชิญด้านนี้ได้เลยนะคะรับรองรับประกันความอร่อยไปร้านต่อไปเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอันนี้ห้องอะไรคะ
หกทับสามค่ะ
หกทับสามขายอะไรคะ
วันนี้ขายเป็นขนมปังหน้าพิซซ่าค่ะ แล้วก็เนยนมน้ำตาล
ขนมปังพิซซ่าแล้วก็เนยนมน้ำตาลนะคะใครที่อยากลิ้มรสขนมปังพิซซ่าหรือขนมปังเนยนมน้ำตาลนะคะเชิญที่ห้องมหกทับสามได้เลยนะคะจะมีพี่อะไรชื่ออะไรคะ
ชื่อหมิวค่ะ
พี่หมิวกับพี่อะไรคะ
พรค่ะ
อ่าจะมีพี่หมิวกับพี่ปอนนะคะคอยต้อนรับอยู่ใครสนใจมาอุดหนุนขนมปังพิซซ่านะคะเชิญร้านหกทับสามได้เลยค่ะ เราไปดูร้านต่อไปกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะโอ้โหร้านนี้น่ากินมากร้านนี้นะคะ import มาจากทะเลภาคใต้อะไรนะ หมดแล้วไวมากนี่ขอดูตัวอย่างได้ไหมขอดูตัวอย่างหน่อยอ่าร้านนี้ชื่อร้านอะไรคะ
ทะเลดองค่ะ ทะเลดอง
ร้านทะเลดองมออะไรลูกมออะไร
มหนึ่งกับสี่ค่ะ
มหนึ่งทับสี่วันนี้บรรยากาศร้านอะไรนะอ๋อหนึ่งทับสี่กับหนึ่งทับหนึ่ง
สองทับหนึ่งนะครู
สองทับหนึ่งโห เป็นการโครร่วมกันหลายชั้นเหมือนกันนะคะเนี่ย อ่าบรรยากาศร้านวันนี้เป็นไงบ้างคะ
ไม่ทันค่ะ
ขายไม่ทันขายดีใช่ไหมขายดีหมดเลยอันนี้คือมีคนจองยัง ยังไม่มีอันนี้ขายเท่าไหร่คะ
ห้าสิบบาท
อันนี้เป็นอะไรกุ้ง กุ้งแล้วเนี่ยเป็นแซลมอนแซลมอนเท่าไหร่ลูก แซลมอนห้าสิบเก็บไว้ให้ครูกล่องหนึ่งนะครูเดินมา
ตลาดก็มีราคาครูยี่สิบบาทค่ะ
เอาแซลมอนเดี๋ยวครูเดินมานะคะเก็บแซลมอนมาให้ครูด้วยอันนี้นะคะใครสนใจทะเลดองตอนนี้เหลือแค่กุ้งดองซีอิ๊วใช่ไหมกุ้งดองซีอิ๊วเหลือสองกล่องสุดท้ายแล้วนะคะรีบแวะมาอุดหนุนนะคะแล้วก็เป็นสาหร่ายสาหร่ายยังเหลืออีกหลายห่อใครสนใจมาอุดหนุนที่ร้านน้องมออะไรนะ
ค่ะ
มออะไรนะ
มหนึ่งกับสี่ค่ะ
หนึ่งทับสี่กับสอง
ทับหนึ่ง
สองทับหนึ่งนะคะมาอุดหนุนร้านนี้ได้เลยนะคะอ่าแล้วก็หนึ่งทับหนึ่งด้วยแวะมาร้านนี้ได้เลยนะคะไปร้านต่อไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอันนี้มออะไรคะ มออะไรคะ มห้าทับหนึ่งค่ะ มห้าทับหนึ่งใช่ไหมห้าทับหนึ่งห้าทับสองแล้วมีอะไรมอะไรอีก อ่า เพื่อนรวมกันขายนะคะ อันนี้ อ่า งั้นนับเป็นมห้าแล้วกัน เป็นร้านของมห้านะคะ ร้านชื่ออะไร
จอน
คนอะไรนะ ร้านอะไรนะ ร้านอะไรนะ
บอกชื่อร้าน ร้านคนจรค่ะ
คนจร คนจรยังไงลูกจรจัดหรือเปล่า <laughs> คนจรยังไงลูกคนจรอ่ะคนจรขายอะไรบ้าง present หน่อย
ขายไก่แล้วก็ขายเฟรนช์ฟรายน้ำโค้กแล้วก็ปีโป้ปั่นค่ะ
อ่า ร้านนี้มีน้ำปั่นด้วยนะลูกร้านมห้าร้านคนจรแต่ไม่จรจัดนะคะ <laughs> ร้านนี้นะคะมีเฟรนช์ฟรายมีไก่แต่ไก่หมดแล้วใช่ไหมไก่ป๊อปอ๋อยังยังทอดไม่เสร็จใช่ไหมเหลือไก่มีไก่ป๊อปมีเฟรนช์ฟรายมีน้ำโค้กน้ำเป๊ปซี่นะคะ แล้วก็ที่สำคัญแปลกกว่าร้านอื่น ร้านนี้มีปีโป้ปั่นด้วย ใครอยากลองชิมน้ำปั่นน้ำปีโป้ปั่นนะคะ เชิญร้านมห้าร้านคนจรไม่จรจัดนะคะ ไปดูร้านต่อไปเลยค่ะ อ้าว อ้าว ไปไหนแล้ว พ่อค้าแม่ค้าไปไหนคะร้านนี้ มาเร็ว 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 หัวหน้า หัวหน้าห้องมาสัมภาษณ์ สวัสดีค่ะ อันนี้ร้านอะไรคะ
เอ่อร้านเลโก้ช็อปครับ
ร้านเลโก้ช็อป มันมีความพิเศษยังไงไหนอธิบายหน่อย
เออแบบว่าฝึกทักษะแล้วก็เด็กฝึกสมาธิด้วยครับ
เป็นไงบ้าง ขายดีไหม
ได้ครับเหลือสองกล่อง
เป็นกล่องสุ่มด้วยปะ กล่องสุ่มหมดยังอ่ามีกล่องสุ่มด้วยนะคะร้านนี้แต่ว่ามีคนจองหมดแล้วเหรอ อ๋อ ยังไม่หมด อันนี้มีกล่องสุ่มแต่ว่าพ่อค้าเอาขึ้นมาวางไม่ทันนะคะ กล่องสุ่มแบบของแบบฉบับมัธยมเป็นไง อันนี้ของมห้าทับอะไร
มห้าทับสี่ครับ
อ่า ใครที่ชอบอันนี้เลโก้ใช่ไหม อ่า ใครที่ชอบต่อเลโก้ ใครที่ชอบลุ้นกล่องสุ่มนะคะ เชิญที่ร้านมห้าทับสี่ด้านนี้ได้เลยนะคะ ใครชอบนะคะ อย่าลืมมาสุ่มกล่องนะคะ สนุกมากอย่าลืมนะคะห้าทับสี่อ่า ร้านต่อไปค่ะ เราไปดูร้านต่อไปกันดีกว่า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้ร้านมออะไรคะ
มห้าทับหนึ่งแล้วก็ของสภาด้วยค่ะ
อ่าเป็นร้านมห้าทับหนึ่งแล้วก็ร้านของสภานักเรียนด้วยนะคะ ร้านสภานักเรียนขายอะไรบ้างคะ
ขนมเออเป็นขนมปังปิ้งค่ะ
อะไรนะ
ขนมปังปิ้งปิ้งเธอค่ะ
นี่ ใครมากินขนมปังปิ้งระวังจะปิ๊งเธ นะคะร้านนี้มาใครชอบทานขนมปังปิ้งอย่าลืมแวะมาที่ร้านพี่สภาด้วยนะคะ ขนมปังปิ้งร้อนๆเลยนะคะ ปิ้งแล้วระวังปิ้งเธอนะคะ <laughs> ไปร้านต่อไปเลยค่ะ หมดหรือยังเนี่ย หมดยัง หมดแล้ว อ่า วันนี้บรรยากาศคึกคืนมากเดี๋ยวสัมภาษณ์คุณเต้ยก่อนคุณเต้ยกินร้านไหนมาแล้วบ้าง
เอ่อร้านขนมปังหน้าพิซซ่าฮะ
ขนมปังหน้าพิซซ่าอร่อยไหม
อร่อยมาก
รีวิวหน่อยเป็นยังไงบ้าง
ก็คือเขาให้เยอะให้ของเยอะแล้วแบบ ชีสอะไรเงี้ยอร่อยมาก
ร้านนอนแล้วคะ
หกกับหกกับสามหกกับสาม
อ่าร้านหกทับสามใคร อยากกินขนมปังพิซซ่านะคะ ไปร้านหกทับสามได้เลยนะคะงั้นวันนี้นะคะเราแนะนำร้านเรียบร้อยแล้ว เราขอลาไปพักกันก่อนนะคะ จะไปอุดหนุนร้านเด็กๆนะคะ บ๊ายบาย
อันนี้หายไปไหน